นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเย พุทโธภควาโกสัมพิยังวิหรติโคสิตาลาเมตีติอนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องโดยลำดับมา บัดนี้จากวิสัชนาในมหัลละกะวิหาละกถา สิกขาบทที่เก้าแห่งภูตคามวรรคปาจิตติยกัน สืบกระแสวาระพระบาลีอันมีนิทานวจนะในเบื้องต้นว่าเตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคสากยังคีรส ทรงสำราญพระอิริยาบถอยู่ในพระนครโกสัมพีประทับอยู่ที่พระวิหารโคสิตาราม อันเศรษฐีมีนามว่าโคสกะ ยกถวายเป็นพุทธาธิวาสสมัยนั้นมีมหาอมาตย์ผู้หนึ่ง เป็นผู้อุปถากท่านพระชนะ ได้จัดการสร้างวิหารคือกุฏิที่อยู่ถวายหนึ่งหลัง ครั้นนั้นท่านพระชนะเป็นผู้อำนวยการให้มุงให้โบกฉาบ อาบปูนวิหารแล้ว แล้วแล้วเล่าเล่าวิหารทานน้ำหนักไม่ไหวก็ทลายลง ท่านจึงลงมือลากและขนเก็บเองทับสัมภาระแห่งวิหารคือหญ้าและไม้ ได้ผ่านนาข้าวเหนียวของพราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นเหตุให้ข้าวกล้าเสียหายพราหมณ์นั้นจึงตำหนิว่าจะไหนพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงได้ย่ำกายทำให้นาของพวกข้าพเจ้าเสียหายเช่นนี้เล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินพราหมณ์ผู้นั้นโพลธนาบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ต่างก็ออกโอดโพลธนาติเตียนท่านพระชนะว่าท่านฉะไหนท่านพระชนะจึงได้บงการให้มุงให้โบกฉาบแล้วโบกฉาบเล่าซึ่งวิหารอันสร้างแล้วเสร็จ วิหารทานน้ำหนักไม่ไหวจึงได้ทลายลง แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้พระพุทธองค์ให้ทรงทราบทุกประการ เอตัสมิงนิทาเนโดยอาศัยนิทาน โดยอาศัยวัตถุนิทานเรื่องนี้เป็นปฐมเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ศาสดาจึงมีพระบัญชารับสั่งให้ประชุมสงฆ์ แล้วทรงสอบถามได้ความสมจริงตามข้อกล่าวหา จึงทรงติเตียนท่านพระชนะโดยอเนกประการมีอาทิว่าโมฆะปุริสะ ดูก่อนโมฆะบุรุษผู้เปล่าจากมรรคผลนฤพาน การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ทั้งยังไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ภิกขเวดูก่อนสงฆ์ผู้เพลิดเพลินด้วยศีลพจน์ โดยกำหนด นับแต่บัดนี้ไปพวกเธอพึงสำแดงพุทธอาณาปาติโมกข์สิกขาบทนี้ในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนดังนี้ มหัลลกังปณะภิกขุนาวิหารังกาลยะมาเนนะปาจิตติยัง ความว่าอันหนึ่งภิกษุผู้จะ ให้ทำซึ่งวิหารใหญ่ จะวางเช็ดหน้าเพียงไรแต่กรอบแห่งประตู จะบริกรรมช่องหน้าต่าง พึงยืนในที่ปราศจากของเขียวอำนวยให้พอกได้ สองถึงสาม ชั้น ถ้าเธออำนวยให้พอกยิ่งกว่านั้นแม้ยืนในที่ปราศจากของเขียวสด ก็เป็นปาจิตตีดังนี้ อธิบายความตามในแห่งสิกขาบทวิพังว่าที่ชื่อว่าวิหารหมายเอากุฏิที่เขาโบกฉาบปูนทั้งข้างในทั้งข้างนอก ทั้ง ทั้งเบื้องบนหรือเบื้องล่างคำว่าใหญ่นั้นหมายความว่ามีเจ้าของภิกษุผู้จะให้ ทำซึ่งวิหารใหญ่คือกุฏิตึก อันมีเจ้าของผู้สร้างถวายเป็นผู้อำนวยการก่อสร้าง หรือจะวางเช็ดหน้าประตู หรือจะวางเช็ดหน้าคือประตู พึงวางแค่กรอบบานประตูชั่วหัตถบาทโดยรอบ หรือจะบริกรรมหน้าต่างหรือช่องลม ให้มีสีขาวสีดำสียางไม้ลายดอกไม้เถาวัลย์ ฟันมังกรประมาณห้าแถว พึงยืนในที่ปราศจากของเขียวสดได้แก่ต้นหญ้าต้นข้าวอำนวยการให้พอกได้ สองถึงสาม ชั้นเป็นอย่างมาก หากอำนวยการเกินกว่านั้นต้องอาบัติปาจิตตี ถ้ายืนตั้งการอยู่ในที่ที่มีของเขียวสด ต้องอาบัติทุกกฎอันหนึ่งเมื่อจะให้มุงหลังคาตามแถวแนวพึงมุงเอาได้สองแถวแถวที่สามสั่งให้มุงและพึงถอยกลับ หรือเมื่อจะให้มุงเป็นชั้นพึงมุงเองได้สองชั้น ชั้นที่สามสั่งให้มุงแล้วพึงถอยกลับ หากอำนวยการยิ่งกว่านั้นแม้ยืนอยู่ในที่ปราศจากของเขียวสด เมื่อมุงด้วยอิฐต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆแผ่นอิฐ เมื่อมุงเมื่อมุงด้วยศิลา ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆแผ่นศิลา เมื่อพอกด้วยปูนขาวต้องอาบัติ ปาจิตตีทุกๆก้อนปูนเมื่อมุงด้วยหญ้าต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆกำหญ้า เมื่อมุงด้วยใบไม้ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆใบไม้ ในบทภาชนีท่านว่าทำเกินกว่าสามชั้น สำคัญว่าเกินก็ดีสงสัยหรือเข้าใจว่าไม่ถึงก็ดีต้องอาบัติปาจิตตีทั้งนั้น ไม่ถึงสามชั้นสำคัญว่าไม่ถึงก็ดีสงสัยก็ดีต้องอาบัติทุกกฎ เข้าใจว่าไม่ถึงไม่ต้องอาบัติ ในอนาปัตติวาระท่านว่า ถ้ำคูหากุฏิมุงด้วยหญ้าทำให้แก่ภิกษุอื่นทำด้วยทรัพย์ของตนเองเว้นเรือนที่อยู่ไม่ต้องอาบัติทั้งนั้นภิกษุบ้าภิกษุอาทิกรรมิกะต้นพระบัญญัติก็ไม่ต้องอาบัติและสิ้นกระแสความในมหัลลกะวิหารกถาสิกขาบทที่เก้า แห่งภูตคามวรรคในปาจิตติยกันเพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้จะได้วิสัชนาในสัมปานกถา สิกขาบทที่สิบแห่งภูตคามวรรคในปาจิตติยกันสืบต่อไป ดำเนินความตามวาระพระบาลีอันมีในเบื้องต้นนั้นว่าเตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาประทับอยู่ณอัคคารวะเจดีย์สถานเขตพระนครอารวี สมัยนั้นพวกภิกษุชาวเมืองอารวีกำลังทำนวกรรมการก่อสร้างเสนาสนะกุฏิที่อาศัย เธอรู้อยู่ว่าน้ำมีสัตว์ก็ไม่เกรงอาบัติ ตักน้ำนั้นลดเองบ้างให้คนอื่น ตักลดบ้างซึ่งต้นหญ้าและดิน บรรดาภิกษุทั้งสิ้นที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษ มีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็พากันติเตียนว่าภิกษุชาวเมืองอารวีไม่มีความกระดากอาย ไม่เกรงอาบัติแม้รู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์ก็ยังตักน้ำลดเองบ้าง ให้คนอื่นตักลดบ้างซึ่งหญ้าและดิน แล้วกราบทูลความเรื่องนั้นแด่สมเด็จพระมหามุนินปิ่นสงฆ์ให้ทรงทราบทุกประการ อัตถโขภควาลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาค จึงมีพระบัญชารับสั่งให้ประเดียงสงฆ์ลงประชุมพร้อมกัน แล้วทรงสอบถามภิกษุชาวเมืองอารวีก็ได้ความสมจริงตามคดีที่กล่าวหา จึงทรงติเตียนว่าโมฆะปุริสาดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ทำเช่นนั้นเล่าการกระทำของเธอเหล่านั้น นั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วดังนี้เป็นต้น เมื่อพระองค์จะทรงนิพนธ์พุทธพจน์เป็นสิกขาบทบัญญัติจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนสงฆ์ผู้ปฏิบัติซื่อตรงเป็นอันดี โดยเหตุนี้แลตถาคตจักบัญญัติสิกขาบท แก่ภิกษุสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลให้พวกเธอท่องบน ทรงจำไว้โดยมุขปาฐะ และแล้วแลแลแล้วแลแสดงในสังฆสันนิบาตณวันอุโบสถซึ่งมีซึ่งมีกำหนดไว้ทุกๆกึ่งเดือน เพื่อให้สหพรหมจารีเพื่อนพรหมจรรย์ฟัง ดุจตถาคตเทศนาสอนสั่งในบัดนี้ว่าดังนี้ โยปนาภิกขุชานังสัปปานกังอุทกังตินังวาปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์ ลดเองก็ดีให้ลดก็ดีซึ่งหญ้าก็ดีซึ่งดินก็ดีเป็นปาจิตตีดังนี้ อธิบายความแห่งสิกขาบทนี้ตามนัยแห่งบาลีในสิกขาบทวิภังค์ว่า คำว่ารู้อยู่หมายความว่ารู้เองหรือคนอื่นบอกก็ตาม ได้น้ำว่ารู้อยู่น้ำมีตัวสัตว์นั้นหมายเอา ตัวสัตว์เล็กๆอันมีอยู่ในน้ำเช่นลูกน้ำเพราะคำว่ารู้อยู่อาบัติในสิกขาบทนี้จึงเป็นสจิตตกะภิกษุลดเองก็ดีใช้คนอื่นลดก็ดีต้องอาบัติปาจิตตีใช้ครั้งเดียวแม้ลด แม้เขาลดแม้มากครั้งก็ต้องอาบัติปาจิตตีตัวเดียวแม้น้ำมีตัวสัตว์สำคัญว่าไม่มีลดลงก็ไม่ต้องอาบัติ ในบทภาชนีท่านว่าน้ำมีตัวสัตว์ ภิกษุสำคัญว่ามีแล้วลดเองก็ดี ใช้คนอื่นลดก็ดีต้องอาบัติปาจิตตี สงสัยต้องอาบัติทุกกฎ น้ำไม่มีตัวสัตว์ภิกษุสำคัญว่ามีก็ดี สงสัยก็ดีแล้วลดเองก็ดีใช้คนอื่นลดก็ดีต้องอาบัติทุกกฎ สำคัญว่าไม่มีตัวสัตว์ไม่ต้องอาบัติในอนาปฏิวาระท่านว่า ภิกษุผู้ไม่แกล้งก็ดีไม่มีสติก็ดีไม่รู้ก็ดีภิกษุบ้าก็ดีภิกษุอาทิกรรมิกาต้นพระบัญญัติก็ดีเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติและสิ้นกระแสความในสัปปานกะสิกขาบทที่สิบแห่งภูตคามวรรค ในปาจิตติยกันเพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้ไปจากวิสัชนาข้อพระวินัยสิกขาบทที่หนึ่ง แห่งโอวาทวรรคสืบไปมีใจความว่าเตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระผู้ทรงพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของข้าบดีอนาถาปิณฑิกะ เขตพระนครสาวัตถีครั้นนั้นหมู่ภิกษุชั้นเถระ ที่ทำการสอนภิกษุณีย่อมได้จีวร บิณฑบาตและเสนาสนะ เภสัชอันเป็นปัจจัยเครื่องบำบัดไข้ครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีจึงปรึกษากันว่าเอตละหิโขอาวุโส ท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ภิกษุชั้นเถระได้ทำการสอนพวกภิกษุณี ย่อมมีลาภคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัช ขอนิมนต์พวกเราไปสอนพวกภิกษุณีกันบ้างเถิด ครั้นแล้วจึงพากันเข้าไปหาภิกษุณีพานกล่าวด้วยทองคำอย่างนี้ว่า <coughs> มาเถิดพวกเธอพวกภิกษุณีจงพากันไปหาพวกฉัน พวกฉันจะให้โอวาทบ้าง อัตโขตาภิกขุนิโยภิกษุณีพวกนั้นจึงพากันไปหาภิกษุฉัพพคีจนถึงสำนักไหว้แล้วนั่งพักหน้าที่สมควรส่วนข้างหนึ่งภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรมมีคาถาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ยังวันให้ล่วงไปด้วยติรฉานกถา กล่าวคือวาจาคือกล่าวคือเจรจากันด้วยเรื่องไม่เป็นสาระ ไม่เป็นทางปฏิบัติให้เกิดสันติธรรม มีแนะนำสั่งสอนเรื่องสวรรค์และพระราชาเป็นต้น แล้วส่งภิกษุณีพวกนั้นกลับไป ต่อมาพวกภิกษุณีมีโอกาสได้เฝ้าพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งเฝ้าอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่าภิกขุนิโยดูก่อนภิกษุณีทั้งหลาย โอวาทสำเร็จประโยชน์ดีหรือเมื่อพวกนางกราบทูลมูลเหตุให้ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าข้าโอวาทจะสำเร็จประโยชน์แต่ไหนเล่าเพราะพระคุณเจ้าเหล่าฉัพพคีแสดงธรรมีกถาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ยังวัน ให้ล่วงไปด้วยติรฉานจักถา แล้วส่งกลับไปดังนี้ พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เจ้าจึงทรงยังภิกษุณีให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถานล่าเริง ด้วยธรรมีกถา ครั้นภิกษุณีพวกนั้นลุกจากอาสนะ ถวายบังคมทำประทักษิณหลีกไปแล้วจึงมีพระพุทธบัญชา รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงสอบถามภิกษุฉัพพคี ในกรณีที่ทรงทราบมาเมื่อพวกเธอทูลรับสารภาพว่าเป็นจริงทุกประการ จึงมีพระพุทธบัญหารตำหนิโทษโดยอเนกปริยาย แล้วมีพระบรมพุทธานุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอนุชานามิภิกขเวภิกขุโนวาทกังสมันติตุง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอนุญาตให้สมมุติภิกษุสอน ภิกษุณีก็แล้ววิธีสมมุตินั้นพึงทำดังนี้คือปัทมังภิกขุยาจิตตัปโพ พึงเลือกภิกษุก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบโดยญัตติจตุตกรรมวาจา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุผู้มีชื่อนี้ให้เป็นผู้สอนภิกษุณีนี่เป็นวาจาประกาศให้สงฆ์ทราบ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติภิกษุผู้มีชื่อนี้ให้เป็นผู้สอนภิกษุณี การสมมุติภิกษุ ผู้มีชื่อนี้ให้เป็นผู้สอนภิกษุณีชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงนิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงท้วง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สาม ภิกษุผู้มีชื่อนี้อันสงฆ์สมมุติแล้วให้เป็นผู้สอนภิกษุณีชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นสงฆ์จึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ อัตโขภควาครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาค ทรงติเตียนภิกษุฉัพพคีโดยอเนกปริยายเช่นนั้น แล้วมีพระกระแสรับสั่งพระกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละตั้งแต่บัดนี้ไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนดังนี้ โยปนะภิกขุอัต อสัมมะโตภิกขุนิโยโอวาเทยะปาจิตติยัง แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใดไม่ได้รับสมมุติสั่งสอนพวกภิกษุณีเป็นปาจิตตีดังนี้ ก็แลสิกขาบทนี้เป็นอันพระองค์ทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุสงฆ์แต่ก็ยังคงมีช่องทางให้เลี่ยงปฏิบัติ จึงบังเกิดพระบัญญัติในภายหลังสมจริงดังกระแสพระบาลีว่าเตนะโขปนะสมเยก็คราวนั้นแล ภิกษุชั้นเถระได้รับสมมุติแล้วทำการสอนภิกษุณี ก็ยังเกิดยังมีลาภคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชเหมือนเช่นเคยมา ฝ่ายภิกษุฉัพพกีจึงประชุมปรึกษากันว่าเอตละหิโขอาวุโส ท่านทั้งหลายบัดนี้ภิกษุชั้นเถระได้รับสมมุติแล้วสอนพวกภิกษุณี ย่อมได้ปัจจัยสี่ตามๆกันภิฉะนั้นพวกเราก็พา ภิฉะนั้นพวกเราก็จงพากันไปนอกสีมา แล้วต่างสมมุติซึ่งกันและกันให้เป็นผู้สอนภิกษุณี พวกเราก็จะได้ทำการสอนบ้าง ครั้นปรึกษาตกลงแล้วจึงพากันไปนอกสีมา สมมุติสมัญญาซึ่งกันและกันเสร็จแล้วจึงเข้าไปหาพวกภิกษุณีกล่าวถ้อยคำอย่างนี้ว่า พวกฉันได้รับสมมุติแล้วพวกเธอจงเข้าไปหาพวกฉัน พวกฉันจะได้สอนบ้างภิกษุณีเหล่านั้นต่างพากันเข้าไปหาภิกษุฉัพพกีถึงที่สำนัก กราบไหว้แล้วนั่งพักหน้าที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุฉัพพกีจึงแสดงธรรมแก่พวกภิกษุณีเหมือนที่กล่าวมาข้างต้น ภายหลังสมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเนื้อความจากเหล่าภิกษุณี จึงมีพระบัญชาให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงสอบถามภิกษุฉัพพคี ได้ความจริงถี่ถ้วนไม่ผิดเพี้ยนจึงทรงตำหนิ ติเตียนให้รู้สึกสำนึกในความผิดแล้วจักได้บำเพ็ญสมณกิจถูกต้องตามพระวินัย อันจะเป็นไปเพื่อภาษาท่าของปวงชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา และมีพระพุทธฎีกาเป็นพุทธานุญาตว่าอนุชานามิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตอนุญาตให้สมมุติภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์คุณแปดประการเป็นผู้สอนภิกษุณี ก็องค์คุณแปดประการนั้นคือหนึ่งมีศีล สำรวมในพระปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระอาจาระและโคจร มีปกติเห็นโทษเล็กน้อยโดยเป็นภัย สมาทานศึกษามั่นอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สองเป็นพหูสูตรทรงจำสั่งสมพระพุทธวจนะ ที่สดับฟังไว้โดยมากธรรมเหล่านั้นไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ให้บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะ ธรรมเห็นปานนั้นอันภิกษุนั้นได้ยินได้ฟังมามากทรงจำไว้ได้มากขึ้นปากคล่องใจแทงตลอดด้วยปัญญา สามปาติโมกข์ทั้งสองมาแล้วด้วยดี โดยพิสดารอันภิกษุนั้นจำแนก เรียบร้อยคล่องแคล่ว วินิจฉัยถูกต้องโดยสูตรและโดยอนุพยัญชนะ สี่มีวาจาอ่อนหวานไพเราะสนอโสต ห้าเป็นที่นิยมยินดีของพวกภิกษุณีโดยมาก หกมีความสามารถสอนพวกภิกษุณีได้เจ็ดครั้นเป็นคฤหัสถ์เธอไม่เคยล่วงครุธรรม กับนางผู้นุ่งห่มผ้ากาสายะ บวชเฉพาะสมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์นี้แปดมีพรรษายี่สิบหรือเกินกว่ายี่สิบพรรษา ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยองค์คุณแปดประการนี้ ตถาคตอนุญาตให้สงฆ์สมมุติเป็นผู้สอนภิกษุณีได้ดังนี้ บัดนี้จะอธิบายความแห่งสิกขาบทนี้พอเป็นแนวทางศึกษา ก็ภิกษุผู้ที่คณะสงฆ์มิได้ทำการสมมุติด้วยญัตติจตุถกรรมวาจา ห้ามทำหน้าที่สอนภิกษุณีคือสตรีผู้อุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย หากเธอสอนครุธรรมแปดประการต้องอาบัติปาจิตตีสอนธรรมอย่างอื่นหรือสอนภิกษุณี ผู้อุปสมบทแล้วในสงฆ์ฝ่ายเดียวต้องอาบัติทุกกฎ เตนะสัมมะเตนะอันภิกษุผู้ได้รับสมมุติแล้วนั้นพึงกวาดบริเวณตั้งน้ำฉันน้ำใช้ปูอาสนะไว้ แล้วชวนภิกษุไปเป็นเพื่อนนั่งรออยู่หมู่ภิกษุณีพึงไปยังสถานที่นั้น กราบไหว้แล้วนั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุผู้รับสมมุติรูปนั้นพึงถามว่าเธอพร้อมเพียงกันแล้วหรือ ถ้าภิกษุณีตอบว่าพร้อมเพียงกันแล้วเจ้าค่ะจึงบอกจึงถามว่าครุธรรมแปดประการยังเป็นไปอยู่หรือ ถ้าพวกนางตอบว่ายังเป็นไปอยู่เจ้าค่ะพึงสั่งว่านั่นนั่นเป็นโอวาทละ ถ้าพวกนางตอบว่าไม่เป็นไปเจ้าค่ะพึงให้ระลึกถึงครุธรรมแปดประการดังนี้ หนึ่งภิกษุณีแม้อุปสมบทได้ร้อยพรรษาก็ยังต้องกราบไหว้ ต้อนรับทำอัญชลียกรรม และสามีจิตกรรมแก่ภิกษุผู้อุปสมบทแม้ณวันนั้น สองภิกษุณีจะพึงจำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุไม่ได้ สามภิกษุณีต้องหวังทำสองประการคือถามอุโบสถและไปรับโอวาทแด่ภิกษุสงฆ์ทุกๆกึ่งเดือน สี่ภิกษุณีจำพรรษาแล้วต้องภาวนาในอุภโตสงฆ์ด้วยสถานะสามประการคือต้องได้เห็น ได้ยินได้ฟังและด้วยรังเกียจ ห้าภิกษุณีต้องครุธรรมแล้วต้องปฏิบัติปัคขมะ ปัคขมนะมนัตโดยอุปโตสงฆ์ หกภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสมบทโดยอุปโตสงฆ์เพื่อสิกขมนาผู้ได้ศึกษาข้อสิกขาในธรรมหกประการครบสองปีแล้ว เจ็ดภิกษุณีต้องไม่ด่าบริภาษภิกษุโดยปริยายใดๆเลย แปดเปิดปิดทางแปดปิดทางไม่ให้พวกภิกษุณีสอนภิกษุแต่เปิดทางให้พวกภิกษุสั่งสอนภิกษุณีได้ ครุธรรมแปดประการนี้อันภิกษุณีพึงสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ล่วงละเมิดจน ตลอดชีวิตด้วยประการฉะนี้แล ต่อแต่นี้จักได้แสดงอัตถังคตะสิกขาบทที่สอง สืบอนุสนธิพระบาลีมีใจความว่าปางเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตมุนี ประทับอยู่ในที่พระเชตวันอารามของข้าบดีอนาถาปิณฑิกะเขตกรุงสาวัตถี ครั้นนั้นพระเถระทั้งหลายได้สอนภิกษุณีตามวาระ กล่าวถึง คราวหนึ่งถึงวาระของท่านพระจุลปันทกะที่จะสอนพวกภิกษุณีพากันค่อนว่าวันนี้โอวาทจักไม่สำเร็จประโยชน์เพราะประเดี๋ยวพระคุณเจ้าจูทปันทกะ ก็กล่าว อุทานคาถาอย่างเดิมนั่นแหละซ้ำๆซากๆแล้วพากันเข้าไปหาท่านพระจูทปันทกะถึงที่ที่ถึงที่อยู่กราบไหว้แล้วนั่งลง ท่านพระจูทปันทกะถามว่าพร้อมเพียงกันแล้วหรือท่านทั้งหลาย พวกภิกษุณีกราบเรียนว่าพร้อมเพียงกันแล้วเจ้าข้าเขารู้ธรรมยังเป็นไปอยู่หรือยังเป็นไปอยู่เจ้าข้า นั่นเป็นโอวาทละ น้องหญิงทั้งหลายครั้นท่านสั่งดังนี้แล้ว ได้กล่าวอุทานคาถานี้สำทับอีกว่า อธิเจตโสอัปปะ มัชชโต มุนิโนโมนะปะเทสุ สิกขโตโสกานะภวันติตาทิโนอุปสันตัสสะสทาสติมะ โตติ ความโศกเศร้าเสียใจย่อมไม่มีแก่มุนี ผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ประมาทศึกษาอยู่โดย โมนยะปฏิปทาผู้คงที่ผู้สงบระงับมีสติทุกเมื่อดังนี้ ภิกษุนิโยฝ่ายพวกภิกษุณีจึงเจรจากันว่าอย่างนี้ว่าเราว่าแล้วมิใช่หรือโอวันนี้โอวาทจักไม่สำเร็จประโยชน์เพราะประเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จักกล่าวอุทานอย่างเดิมนั่นแหละซ้ำอีก ท่านพระจูลปันทกะได้ยินถ้อยคำสนทนาปราศัยของพวกนาง ทันใดนั้น ท่านจึงเหาะขึ้นสู่เวหาเดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง ทำให้เป็นควันกลุ่มตลบขึ้นบ้าง ทำให้เป็นไฟลุกโชนบ้างหายตัวบ้างอยู่ในอากาศกลางหาว แล้วได้กล่าวอุทานอย่างเดิมนั้น และพระพุทธพจน์อย่าง อย่างอื่นอีกมากมาย ภิกษุณีทั้งหลายต่างพูดชมเชยว่าอัศจรรย์หนักหนาชาวเราเอ๋ยเอ๋ยไม่เคยมีเลยเมื่อแต่ก่อนนี้โอวาทไม่เคยได้สำเร็จประโยชน์แก่พวกเรา เหมือนโอวาทของพระคุณเจ้าจูทปันทกะ อัฏฐโขอายสมาจูทปันทโก วันนั้นพระท่านพระจูทปันทกะกล่าวสอนภิกษุณีพวกนั้นถึงค่ำ แล้วส่งกลับไปเมื่อประตูเมืองเขาปิดแล้วพวกนางต้องพักอยู่นอกเมือง รุ่งเช้าจึงเข้าเมืองได้พวกชาวบ้านพากันโพลธนาว่า ภิกษุณีพวกนี้ดูเหมือนไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ พากันพักอยู่กับภิกษุในอาราม เพิ่งจะกลับเข้าเมืองเดี๋ยวนี้ภิกษุทั้งหลายได้ยิน ชาวบ้านโพลธนาบรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษ มีความละอายใคร่ต่อสิกขาต่างก็พากัน ขอละหาว่าไฉนท่านพระจูทปันทกะ เมื่อพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมแล้วยังกล่าวสอนภิกษุณีอยู่อีกเล่า แล้วเข้าเฝ้ากราบทูลข้อความนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ทรงสอบถามท่านว่าดูก่อนจูทพันธกะ ข่าวว่าตะวันตกดินแล้วเธอยังสั่งสอนภิกษุณีอยู่อีกจริงหรือ เมื่อพระเถระกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า จึงมีพระพุทธพระพุทธฎีกาตรัสติเตียนว่า ดูก่อนจูปพันธกะไฉนเมื่อตะวันตกดินแล้วเธอยังสั่งสอนภิกษุณีอยู่อีกเล่า การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อปัสสาทะของผู้ที่ยังไม่มีปัสสาทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตั้งแต่นี้ไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง ในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนดังนี้ สมโตปิเจภิกขุอัตถังคเตสุริเยภิกขุนิโยโอวาเทยะปาจิตติยัง แปลว่าถ้าภิกษุแม้ได้รับสมมุติแล้วเมื่อพระอาทิตย์อัสดง แล้วสั่งสอนภิกษุณีเป็นปาจิตตีดังนี้ อัตถาธิบายว่าถ้าภิกษุแม้ได้รับสมมุติแล้ว ด้วยยติจตุตกรรมวาจาแต่เมื่อตะวันอัสดงคตรับดวงแล้ว ยังคืนสั่งสอนพวกภิกษุณี คือสตรีผู้อุปสมบทแล้วในอุปโตสงฆ์ด้วยครุธรรมแปดก็ดี ด้วยธรรมกถาอย่างอื่นก็ดีต้องอาบัติปาจิตตี มีในดังสังวรณามาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินัยคาถาสาธุกาลังกโลมาเส